สวัสดีจ้า พามาเบิ่งกล้วยเนาะจ้ะเนาะ ตัดลงมาแล้ว นี่แต่หวีใหญ่ๆ หวีนี่มี 22 ลูก นี่แม่พี่น้อง หวีใหญ่ๆ มี 12 ลูกเลย แต่หวีใหญ่ๆ ตัวนี้กำลังจะสุก กำลังจะสุกแล้ว เป็นกล้วยสุกเขียวนะจ๊ะเนาะ นี่เป็นกล้วยสุกเขียว เขียวนี่สุกแล้ว โอ้ หวีนี่สุกแล้ว นี่กล้วยสุกเขียว มีอันแต่อันหวีใหญ่ๆ เอ้ย พี่ กล้วยสุกเขียวจ้า หวีใหญ่ๆ กล้วยหอม กล้วยหอมลูกใหญ่ๆ จ้า ปลูกไว้กินเนาะจ้า เนี่ยกินกะขายคือว่านั่นล่ะ กะพอได้กินอยู่ ตัวนี้กะสุกแล้ว กินได้แล้ว ตัวนี้ตะบ้านเพิ่งอันตัดลงมา ก็เลยสิเฮอเพิ่นนั่นสะเด็ดยางเพิ่นออกซะก่อน มันจั่งหวานเนาะ เดี๋ยวนี้ยางมันหลายอยู่ หากะตัด ยางยังเยิ้มอยู่เลย เพิ่งตัดลงมา เป็นสองต้น เอาพันธุ์มาไกลเติบ พันธุ์กล้วยเอามาจากกาญจนบุรี เพิ่นไปทำงาน เพิ่นก็เลยขออันนำหมู่เพิ่นมาปลูก แต่ว่าเฮาบ่ได้เสิร์ฟปุ๋ยเนาะ ปลูกตามธรรมชาติ อันนี้คือปลอดสารพิษเนาะ บ่ได้เสิร์ฟปุ๋ย บ่ได้เสิร์ฟหยัง เฮาปลูกลงดินแล้ว แล้วก็ให้เพิ่นโตขึ้นมาเองผู้เดียว บ่ได้บำรุง แต่ว่าหมากมันก็ใหญ่เติบอยู่ อันนี้หมากก็ใหญ่อยู่ กินหน่วยหนึ่งสองหน่วยอิ่มเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ อันนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆ ตอนเพิ่นนั่นสิถอก ตอนเพิ่นเป็นปีนั่นติ เอาเลขกะถืกนี่นี่ ถืกเลขนำเพิ่นดูๆ หวีใหญ่ๆ เลย เบิ่งแด่หวีนี่ แต่ว่าอันเขี่ยตัวก่อนนั้นได้ 10 ตัวนี้ได้แปด ได้แปดหวีตัวนี้ หากะกินซะหวีหนึ่งเนาะ อันเหลือนั่นกะขายละ เหลือกินกะขาย คือเพิ่นว่ากินหวีเดียวนี่กะอิ่มแล้ว กินฮอดบ่หมด ได้เป็นอาทิตย์พุ้นเด้นี่ หวีเดียวนี่ก็ดี 22 ลูก หวีละ หวีนั่นก็เท่าไหร่ มันก็ลดลงตามหวีมันเนาะ เฮาเฮ็ดไว้กิน เหลือกินเฮาก็ขายเนาะจ้ะเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่กดติดตาม ที่รับชม ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า